นะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตการ วาดรูปนะครับไทม์ไลน์นะครับ อันนี้นักเรียนอาจจะ คิดแบบของตัวเองได้นะครับ แต่ละขั้นอันนี้ครูก็จะแบบ ทำของครูคร่าวๆนะครับ เป็นไทม์ไลน์ในแต่ละวันของครูนะครับคร่าวๆ นักเรียนก็ไม่จำเป็นต้องแต่ละช่องเนี่ยไม่จำเป็นต้องลอกตามก็ได้นะครับ แต่อันนี้ลอง ก็คือเป็นการสาธิตนะครับ อย่างเช่นตอนเช้าตื่นมานะครับ ก็จะต้องมีการครูนะ หุงข้าวเราอาจจะวาดเป็นรูป พื้นที่ว่างตรงนี้ให้เหมาะสมนะ ก็แบ่ง สมมติ เป็นหม้อข้าว ไปเลยจบ <coughs> เราก็ไม่ต้องมาวาด ส่วนประกอบอะไรมาก เดี๋ยวเราจะเขียนบรรยาย นะ <coughs> เราจะมีการเขียนบรรยาย อีกนะครับ อันนี้สมมติอันนี้เป็น ไม่สมมติหรอกอันนี้คือหม้อหุงข้าว นะสมมติ หม้อหุงข้าว ก็ข้าวเสร็จกินข้าวเราก็มา เขียนหนังสือนะครับเช็ค เกี่ยวกับ ที่นักเรียนนั้นทำงานส่งไหม นะ ทำงานส่งด้วยนะ เราก็อาจจะเป็นมือเป็นรูปมือ เป็นรูปดินสอจับอยู่นะครับ เขียนตัดทอน ในส่วนที่ไม่จำเป็นออกนะ ให้เหลือในส่วนที่จำเป็นนะ อันนี้ก็เป็นมือ อีกข้างนึง ตอน 12 นาฬิกา ทานอาหาร อีกครั้ง ทานอาหารกลางวัน บางคนอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ บางคนอาจจะเป็น ทำงานในวิชาตอนภาคบ่ายนะที่ครูเขาส่งอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะ ทานอาหารนะมีแก้วน้ำ เดี๋ยวอันนี้ครูจะร่างให้ดูนะครับ และนักเรียนระบายสีด้วยนะ ก็มีช้อน มีส้อม สมมุติ อันนี้เป็นกิจวัตรของครูนะ ทานอาหาร ออกกำลังกาย นี่ ตอนเย็นออกกำลังกาย เราก็จะทำเป็นรูป ครึ่งตัว ยกดัมเบลนะ การออกกำลังกายนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ จะช่วยให้ นักเรียนมีสุขภาพ <coughs> ที่แข็งแรง ปลอดภัยจาก โรคโควิดได้นะ สมมตินี่เป็นแขน ก็จะเฟิร์มแบบนี้นะถ้าออกกำลังกาย ยกดัมเบล สองแขนเลย เราก็มาตัดเส้นก่อนลงสี เดี๋ยวสีนี่นักเรียนเอาไปลงเองนะ ครับ เราทำตามเส้นที่เราร่างไว้นะ จะใช้สีน้ำตาลสีดำหรือสีอะไรก็ได้นะครับในการตัดเส้น บางทีเราก็เบื่อสีดำ เราก็ใช้สีอื่นทำแทนได้ เพื่อให้ เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ หม้อหุงข้าวครับ เดี๋ยวมีควันอะไรใส่เข้าไป มือนะครับ เราก็ตัดให้มันสวยกว่าตอนที่เราร่างดินสอก็ได้ นะ หนังสืออะไรใส่ตัวหนังสือเข้าไปนะแต่งเติมเพิ่มเติมเข้าไป แล้วเขียนบรรยายอย่างเช่นตรงนี้เขียนว่า หุงข้าว และทานอาหารเช้า ตรงนี้นักเรียนก็เขียนไปนะ ภาพหนึ่งภาพนี้สามารถจะเขียน ต่างกันได้นะ เขียนให้มันมีความแตกต่างกันได้ เม็ดข้าวก็ใส่เข้าไป สีนี่ก็คือว่า ให้นักเรียนออกแบบสีตามจินตนาการของนักเรียนเลยแต่ละคนนะไม่จำเป็นต้องมาลอก กัน นะครับ จะมีกล้ามหน้าอกอย่างนี้ มีซิกแพคอย่างนี้นะ เป็นกล้ามเนื้อที่สวยงามนะ เรื่องของการเขียนนี่นักเรียนก็เขียนตามที่ตัวเองคิดนะ ถ้าครูทำให้เนี่ยเดี๋ยวนักเรียนบางคนก็จะไปลอก ซึ่งมันผิดหลักของวิชาศิลปะนะ วิชาศิลปะเนี่ยต้องคิดของตัวเอง ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ คือคิดแบบของเรานะครับ ไม่ใช่ลอกตลอดนะ อันนี้เป็นเบื้องต้นที่ครูทำ guideline ให้ บางคนอาจจะลอกก็ได้นิดหน่อย แต่อย่าไปลอกทั้งหมดนะ ให้คิดเป็นในแต่ละรูปเนี่ย แต่ละช่องเนี่ยให้คิดเป็นของตัวเองบ้างนะครับวันนี้ก็ในช่วงโควิดก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำงานส่งนะครับ สู้ๆ